ผบตรเด้งฟ้าผ่าหมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจหลังเจอปมดูแลทักษิณวันนี้วันที่สองตุลาคมพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกคำสั่งเด้งพลตำรวจโททวีสินเวชวิธานนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจโดยให้ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมทันทีสาเหตุเพราะก่อนหน้านี้แพทยสภามีมติลงโทษพักใช้ใบอนุญาตทำงานของหมอทวีสินเป็นเวลาหกเดือนตั้งแต่หนึ่งตุลาคมหกแปดเป็นต้นไปหลังพบปัญหาเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งถ้าฝืนทำต่อถือว่าผิดกฎหมายจึงต้องพักงานทางการแพทย์ทันทีประกอบกับตอนนี้ยังมีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงอยู่ทำให้ผบตรเห็นว่าถ้าให้หมอทวีสินนั่งเก้าอี้เดิมต่อไปอาจทำให้หน่วยงานเสียหายจึงสั่งย้ายออกจากตำแหน่งชั่วคราวโดยมีคำสั่งให้พลตำรวจโทไพบูลย์เจียมอนุกูลกิจนายแพทย์สบแปดโรงพยาบาลตำรวจขึ้นมารักษาราชการแทนในตำแหน่งนายแพทย์ใหญ่ไปก่อนระหว่างวันที่หนึ่งตุลาคมหกแปดจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมหกเก้า